สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานกับ Toyota Altis คันนี้นะครับผม ไฟเดิมลูกค้าใส่เป็นหลอด แอล อี ดี มานะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ มองไม่เห็นทางนะครับผมลูกค้าเลยตัดสินใจปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนเป็น projector BI-VOX สามจุดหนึ่ง Blue lens นะครับ ตัวนี้มาพร้อมบลัก Quick Start สี่สิบห้า วัตต์นะครับผม พร้อมด้วยกรอบวงแหวน แอล อี ดี บี เอ็ม Style และเป็น Daylight เค หก นะครับ Daylight สอง step เดี๋ยวมาดูแสงกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไฟ on ครับ เปิดไฟ on daylight ติดเลยนะครับผม ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่วงแหวนจะขึ้นนะครับ daylight จะ dim แสงลงนะครับผม ไฟเลี้ยวฝั่งนี้ครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยว step กระพริบนะครับผม อย่างนี้โอเค ปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ เช่นเดิมครับผมทางร้านเป็นไฟ xenon นะครับ ลูกแก้วทุกตัวมีสูงต่ำในตัวนะครับ สังเกตจะยกทั้งลูกแก้วและไฟสูงเดิมของลูกค้านะครับผม เดี๋ยวมาดูแสงที่กำแพงกันนะครับ ไฟสูงครับ นี่กลางวันนะครับผมแดดจ้าๆเลยครับผม เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ ไฟสูงครับชัดเจนครับผมความสว่างในตัวรถนอกตัวรถไม่ต่างกันเลยนะครับผม สนใจงานติดตั้งดีๆอย่างนี้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ BT Premium Auto Xenon นะครับผมทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ